ข้างบนเขา
ไปครับเดี๋ยวเราขึ้นไปไหว้ พระพุทธรูป สุรินทรมงคล เอ้ย สุรินทรมงคล พระพุทธรูปองค์ดำ
ขอให้ตั้งใจคุณยายมาเลยเนี่ยคุณยาย ยาวไหม
ไม่รู้เหมือนกันยาวไหม
เจ้าเหมือนกันสิ
แค่ถึงแล้วค่ะคนเก่ง
พี่เพื่อนมาลาเหรอ
เราพักได้ถ้าเหนื่อยเรา
โอ้ยฉันไม่ร้อนแล้วครับ ตัวฉันไม่ร้อนแน่ ฉันไม่ร้อน
ใช่ฉันไม่ร้อนฉันไม่ร้อนก็พักก่อนได้ลูก
คุณยายฉันไม่ร้อนแน่ฉันไม่ร้อน
โอ้ดีมากราบพระตรงนี้ก่อนก็ได้มา
ไม่จะไปขึ้นไปบน
นี่เราก็มากราบ องค์ พระพุทธสุรินทรมงคลองค์จำลองก่อนครับก่อนที่จะขึ้นไปด้านบน นี่ก็เป็นจุดพัก เหนื่อยพักชมวิว
อุ้ย ดูดิ
ก่อนที่จะขึ้นไปไหว้ องค์จริงอยู่ด้านบนนู้นนะครับ ก็ไม่สูงมากนะไม่ถือว่าสูงมาก
มันมีลาติดแล้ว
แค่หนึ่งเหนื่อยอะ ตอนนี้เราก็เดี๋ยวเดินขึ้นไปกราบองค์พระ สุรินทรมงคลกันนะครับด้านบน ไปกันเลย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  บรรยากาศโดยรอบก็ สดใส ตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาสักประมาณใกล้ๆใกล้เที่ยงนะ ก็จะสดใสนะครับถ้ามาเช้าๆก็คงจะเย็นร่มรื่น ดีนะ
โอ้ยขึ้นอุ้มยายจะไหวเหรอ
นี่เรามาครึ่งทางแล้วนะเริ่มเห็นองค์พระแล้วนะครับ
จะถึงแล้ววิ่งวิ่งวิ่งเหลือจริงด้วยถึงแล้ว ถึงแล้วจริงด้วย
ตอนนี้เราขึ้นมาถึงจุดพัก
มาถ่ายกับคุณยายก่อน
จุดที่สองนะ
เราอยู่บนเขา
เป็นจุดชมวิวนะด้านล่างก็เป็นภูเขา ตรงนี้ก็จะเป็น
พ่อมานี่
บันไดอีกชุดหนึ่งนะเราก็จะถึงพระองค์ใหญ่แล้วนะครับ
ถ่ายก่อน
ไป กัน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 9 20 21 22 23 24 26 27 28รวมขั้นแรกด้วยก็เป็น29ขั้นนะครับ นี่ มาถึงแล้วนะครับหลวงพ่อองค์ดำ นะครับแล้วก็ พระพุทธสุรินทรมงคลนะครับ ถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปไหว้ พระ หลวงพ่อองค์ดำก่อน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กายเยนะวาจายะเจตสาวาอะหังวันทามิ กันหะสะมะนะ โคตะมัง สัพพะลาภาภวันตุเมสาธุสาธุสาธุ สวดมนต์ตรงนี้เสร็จแล้วนะเดี๋ยวเรามาไหว้ สวดมนต์หน้าหลวงพ่อ พระพุทธสุรินทรมงคลกันนะครับ บทสวดนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โยสุรินทปุ เล อินอิเท ลัมเมปุริสะปัต ปัปพะเต สุรินทมัง ยะโลพุทโธวันทามิตัง สิเลนะหังสาธุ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  เราสวดมนต์เสร็จแล้วนะเดี๋ยวเรา เดินรอบๆนะเดินรอบๆนะครับเพื่อชมวิว
หลวงพ่อองค์ดำ
เดินดูรอบๆกัน เดี๋ยวสวดมนต์ไปด้วย3 รอบนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิพุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิพุทธังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิพุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆัง สรณังคัจฉามิพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิสังฆัง พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิพุท ธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมัง สรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิพุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมัง สรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมัง